ท่ามกลางวิกฤตที่รายล้อมและถาโถมเข้าใส่ประเทศไทย ถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แล้วหนทางที่จะนำพาประเทศไปสู่ทางรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ควรต้องทำอย่างไร
โควิด-19 มันทำให้เรารู้สึก เหมือนความฝันร้ายๆ ฝัน ซ้ำๆกันทุกวัน ทำให้สุขภาพจิต สุขภาพกายเราแย่ลงทุกวัน
ไม่ใช่วิกฤตเดียวที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับ มีทั้งวิกฤตทางด้านการเมือง สังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ถาโถมเข้ามาที่ประเทศไทยของเรานะครับ
ยิ่งเราเห็นคนในครอบครัวของเราและคนในชุมชนเกิดความทุกข์ใจ ตัวเราก็มีความทุกข์ใจไปด้วยทำให้เกิดความคิดว่าทำไมโลกนี้ช่างมีความโหดร้ายเหลือเกิน
ทุกคนที่เคยออกไปทำงานข้างนอก อย่างเคยไปเป็นวิทยากรที่อื่นๆ ก็ไปเป็นไม่ได้ คือมันลำบากอะลำบากจริงๆ
หากทางออกและการเอาตัวรอดจากวิกฤตครั้งนี้อาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม และสามารถทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรโดยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน ร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่าย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ดังเช่นโคกหนองนา ที่จะบริหารและพัฒนาพื้นที่ชุมชน เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ ฝ่าฟันกับวิกฤตต่างๆได้อย่างมั่นคง
ในส่วนของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครนายก เราก็ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการติดกระดุมเม็ดแรก ก็คือเรื่องของการฝึกอบรม เพิ่มทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เขาได้เปลี่ยนความคิดการดำเนินชีวิตแบบเดิม ไปในทางแนวของทุนนิยมนะคะ ให้กลับมาสู่ในวิถีของความพอเพียง เราก็ได้ดำเนินการฝึกอบรมไปแล้วมากกว่า 900 กว่าคน ซึ่งในวันนี้แต่ละพื้นที่ก็มีกิจกรรมได้ปรับปรุงพื้นที่กสิกรรมของเขาให้เป็นในรูปแบบของโคกหนองนา ก็ต้องการที่จะสร้างคนเหล่านี้ให้มีมากมายเต็มแผ่นดินค่ะ
พอเข้าโครงการโคกหนองนา เรามีความรู้สึกว่า ชีวิตเหมือนได้ชีวิตใหม่อ่ะ มันได้เติมเต็มหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราไม่คิดว่ามันจะดีกับครอบครัวจะดีกับตัวเองทำให้ชีวิตเรามีอยู่มีกิน สุขภาพจิตสุขภาพกายเราดีหมดเลย ปลูกผักทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่เราปลูกนี่แหละค่ะ ปลอดภัยไร้สารพิษ แล้วมีประโยชน์กับเราด้วยค่ะ
คำว่าโคกนะคะ โคกก็คือพื้นที่ที่เราจะใช้ปลูกไม้ป่า 5 ระดับนะคะหนองก็คือเป็นส่วนของพื้นที่ที่เป็นหนองน้ำที่จะใช้ในการ ปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์น้ำนะส่วนเป็นนาก็คือจะเป็นเกษตรที่เป็นนาข้าวนะคะ เป็นการสร้างรายได้นะคะ ระยะยาวให้คนในชุมชน ส่วนคนข้างนอกที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะกลับมาทำพัฒนาพื้นที่ของตนเองให้เป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็มีพืชผักไว้รับประทาน เป็นการกลับมาพัฒนาชุมชนของตนเองให้มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ยั่งยืนในอนาคตต่อไปค่ะ
เราโชคดีนะครับที่ผมได้โครงการโคกหนองนานะครับทำให้เรามีพื้นที่ในเรื่องของการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ปลูกไม้ 5 ระดับเลยทำให้ช่วงวิกฤตที่ผ่านมานะครับเรามีผลผลิตทางด้านการเกษตรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนในชุมชนนะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับชุมชนข้างเคียงนะครับความสุขของคนในชุมชนนะครับเพิ่มพูนขึ้นนะครับเรามีกินมีใช้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เกิดความร่มเย็นในเรื่องของการทำโคกหนองนามีการเก็บรักษานะครับต่อยอดไปในเรื่องของการขายนะครับแล้วก็ขยายเครือข่ายไปยังชุมชนอื่นนะครับเกิดเป็นโคกหนองนาแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดเกิดขึ้นมานะครับก็ต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่นำโครงการดีๆนะครับเข้ามาให้ผมนะครับซึ่งผมก็ได้รับเป็นโครงการการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ
ค่ะก็มีการวิจัยเพื่อพัฒนาในส่วนที่เป็นองค์ความรู้ เราก็ค้นหาสิ่งที่เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะ ในวิธีการทำว่าทำอย่างไรถึงสำเร็จ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการส่งต่อไปให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ในส่วนที่เป็นผลผลิตจากพื้นที่โคกหนองนาที่มีปริมาณมากพอเราก็จะเอาผลผลิตต่างๆนะคะ สู่การแปรรูปการเป็นกลุ่มอาชีพ และการเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยโดยสถาบันการพัฒนาชุมชนร่วมกับศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนทั้ง 11 แห่งทั่วประเทศจะยังคงดำเนินการภารกิจด้านการฝึกอบรมวิจัยและพัฒนาการจัดการความรู้เพื่อสร้างผู้นำและพื้นที่ต้นแบบตลอดจนขยายผลการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์สู่โคกหนองนาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไป